ครับวันนี้เดิน พาเดินชม ถ้ำหลวงภูผาเวียงกับพระอาจารย์ ในลักษณะภายในถ้ำครับ ก็มีหินงอกหินย้อย เป็นเป็นห้องโถงที่กว้างครับเข้ามาลึกมากๆพอเดินเข้ามาสักพักก็อาจารย์ก็ดูเหมือนกับ มีหินงอกหินย้อยลงมา เหมือนกับเสาค้ำอยู่อะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น แสงเข้าตามมีปล่องอยู่ข้างบน แสงจากภายนอกเข้ามา แล้วก็เดินเข้ามานี่ครับแสงแสงออกจากข้างบนมา ทะลุเข้ามาในถ้ำ ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดครับอาจารย์ก็อธิบายไว้เป็นพรีเซนเตอร์ครับอันนี้ เป็นไกด์พาเที่ยวเลยอาจารย์ อาจารย์พาเดินในถ้ำ ในถ้ำเย็นเย็นอาจารย์พัดไปเนี่ยใครห้อนใจอย่างโหฟังไปในโมโหนี้ น้ำหน้าคุณ ในถ้ำก็มีไฟเยอะครับแต่แสงสว่างไม่ค่อยเพียงพอ แนะนำครับมาด้วยตัวเองดีกว่าครับ ดูชมธรรมชาติครับ สวัสดีครับ